ที่ว่าการอำเภอแม่สาย วันนี้เรามาเที่ยว ที่แม่สายที่ด่านพรมแดนกัน พระบรม ราชานุสาวรีย์พระเจ้าพรหมมหาราช ที่อำเภอแม่สาย ด่านแม่สาย รวมๆแล้วก็เหมือนกับ แม่สอดนะ แต่ของที่นี่จะ เยอะกว่า มีของทั้งเป็นของ จีน ลาว พม่า ไทย ก๊อปช็อปของเก๊ ดูไม่เท่ทำลายชาติ
กรุณาอ่านคำเตือนก่อนออกไปซื้อสินค้าต่างประเทศด้วยนะคะ กรุณาอ่านคำเตือนก่อนออกไปซื้อสินค้าต่างประเทศด้วยนะคะ
ตรงนี้ เหนือสุดยอดแดนสยาม สาย เข้าประเทศไทย มีแม่น้ำเล็กๆขวางกั้นอยู่นะ แม่น้ำ ขวางกั้นระหว่าง ประเทศไทยกับประเทศพม่า ผ่านแดน ผ่านแดนไทยพม่า ค่าเหยียบแดน คนเดินเท้าทำบัตรที่นี่คนละสิบบาท ไส้เวียน ทอด เป็นประเทศไทย เสื้อผ้า ของใช้ เหมือนตลาด ประเทศไทย
ใช่ลดแล้วลดแล้ว
มากับไอโอ
ใช่ลดลดลงไป ตอนแรกสี่สิบแปดลด
อ้าวนำเที่ยวนำเที่ยว
ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ตลาด แม่ เอ้ยตลาด อะไรนะพ่อ
ตลาดแม่สาย
ตลาดแม่สายนะคะ ของถูกมาก ต่อแล้วต่ออีก ต่อจนแบบว่า โอเคเขาจะให้
<laughs> บ้ากันหรือเปล่า <laughs> เราก็ได้มีดราคาสี่ร้อยห้าสิบ
เราก็ได้แว่นเรือนนี้มาจากสองร้อยแปดสิบเหลือร้อยแปด
จากมีดเรา สี่ร้อยห้าสิบ จนเหลือ สองร้อยห้าสิบ
แล้วตอนนี้ที่ที่อยากได้มานี่ซองหนูก่อนแล้วตอนนี้ที่อยากได้ก็คือรองเท้าผ้าใบ
ฮะ
แล้วเราก็จะไปหา แล้วไปต่อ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 จนกว่าจะได้จนกว่าจะถูกใจ
เราไม่มีตังค์ให้อีกแล้วเร็วมาก
เร็วมาก
<laughs> ขบวนการพ่อลูกอ่อน <laughs> ต่อจอมต่อ <laughs> ไปดู ดิวตี้ฟรีร้านปลอดภาษี
ต่อไม่พอแถมยังไม่เอาภาษีด้วย
<laughs> แหวนหยก จกต่างๆ ซองอะไรต่างๆ เดินไปดูด้วย มีที่นั่งร้านด้วย อ่า
ทำไมหมวกเขาเป็น
ร้านเสื้อผ้า ต่าง เก็บไว้ดีๆ อูมเดี๋ยวหาย จะกลับประเทศไทยกันแล้ว ขวัญประเทศทองคลัง เอา อะไรล่ะไปดูก่อน Republic of the Union of Myanmar น้ำที่กั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่า เข้าประเทศไทย ฮะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปอะไรกัน
นู่นเอ้าทำไมอ่ะ
เออ เหนือสุด ดินแดนสยาม
ไปไหนครับบ้านรวยครับ
ตัวเมือง แม่สาย ไม่ใช่สิตรงนี้ แม่สายถูกต้องแล้ว ผ่านแดนถาวรสามเหลี่ยมทองคำ เชียงแสน ด่านตรวจคนเข้าเมือง สามเหลี่ยม ทองคำ ไทย ลาว พม่า และท่าเรือของเรา ทางฝั่งนู้นจะเป็น บ่อน ของ ลาว สามเหลี่ยม ทองคำ และอีเพิง เงยเงย ร้านขายของ ข้างทางข้างกับภูเขา ซึ่งอยู่ ริมถนนติดกับ สามเหลี่ยมแม่น้ำทองคำ
พ่อถ่ายรูป
อืม อืม
หนึ่งสอง
เทียบท่าเข้ามาจอด จอดละ
พ่อ ถ่ายทำไมแอปแบ๊วอย่างนั้นล่ะน่ะ
อืมไปดูตรงนู้นไป เรือเดินสมุทรใหญ่ๆกำลังวิ่งไป ที่ปากแม่น้ำ สามเหลี่ยมแม่น้ำ เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำ ที่นี่ แผนที่เส้นทางท่องเที่ยวตามลำน้ำโขง เมียนมา ลาว และไทย ลาวจะอยู่ทางฝั่งตรงข้ามตรงนี้ ส่วนตรงนี้เมียนมาก็จะอยู่ตรงนี้ และตรงนี้คือไทย ที่กำลังลงกันไป ที่เชียงแสน ลาว พม่า ลาว แม่น้ำกั้นอยู่ และไทย เหนือสุดสยาม สามเหลี่ยมทองคำ มา สามแดนแผ่นดิน สามถิ่นโขงงาม สามเหลี่ยมทองคำ แปดร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร จากกรุงเทพมหานคร ที่สามเหลี่ยมทองคำ ฝั่งลาว เรือแล่นเร็วเหลือเกิน พระพุทธรูป เดี๋ยวเราจะเดินไปไหว้พระองค์ใหญ่โดยการ ลอดท้องช้าง ตึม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  ลอดท้องช้างแล้ว ปึ๊บ ลอดท้องช้างองค์ใหญ่ ป่ะ เราขึ้นบันไดไปดูพระกัน
ฝั่งซ้ายนำทุกข์นำโศกครับโยนฝั่งขวานำโชคนำชัยนะฮะ นะไม่มีเหรียญมาแลกได้นะคะที่ถูกต้องคือการโยนเข้าไปนะฮะไม่ใช่เอาไปหย่อนนะฮะโยนเข้าไปเลยนะครับไม่เป็นไรนะฮะ
เสี่ยงโชค
โยนไปเข้าก็เก็บมาโยนใหม่ได้นะครับ ด้านล่างโน้นก็โยนได้นะด้านล่างโน้นก็ไม่มีบันไดนะฮะ ท่านไม่โยนไม่เข้าก็ไม่เป็นไรขึ้นบันไดได้นะฮะแต่ถ้าโยนได้ก็ให้ท่านโยนขึ้นไปเลยนะฮะ
พระองค์ใหญ่ พระองค์ใหญ่เลย
โยนฝั่งซ้ายดับทุกข์ดับโศกครับโยนฝั่งขวานำโชคนำชัยนะฮะ โยนได้ทั้งสองฝั่งนะฮะ
ช้างทำบุญ วัดด้วย
โยนเข้าไปในปากกรวยไม่ได้โยนเข้าปากปิดไม่ได้นะฮะ
วัด พระองค์ใหญ่ เราคงได้ถ่ายรูปพระไม่ได้ เพราะใกล้กันเขาหาพศสองห้าสี่แปด
เชื่อกันว่านะ
รูป พระพุทธรูป ที่อยู่ริมแม่น้ำโขง องค์ใหญ่ร้านขายของริมแม่น้ำโขง รูปปั้นของ พระเจ้าแสนกูอดีตเจ้าเมือง เชียงแสน พระเจ้าแสนกู อดีตเจ้าเมืองเชียงแสน ช้าง และตรงนั้นพระ ดีหลวงที่เชียงแสน
เราก็ action ไงเราก็อยากแอปอะ
<laughs> นี่นี่นี่มาไหว้พระเจ้า พระเจ้าแสนกูก่อน เจ้าแสนกู พระเจ้าแสนกู นี่แสนภู ผู้ครองนครเชียงแสน และนี่คือวัดเจดีย์หลวง ที่เชียงแสน ร่มรื่น มีต้นไม้ไปหมด ที่เมืองเชียงแสน ต้นไม้ ลักษณะเป็นวัดเก่า ก่อกำแพงอิฐ อิฐเก่า ตุ๊กตาสมัยก่อน ได้ไปไหว้พระเลย พระดีหลวง พระเก่ากำแพงเมืองเก่า ทางเข้าวิหารเฉพาะพระสงฆ์
ที่นั่งที่ที่จะคิดได้ หรือว่าจะต่อมานั่งนี่ ฟังนี่ดีกว่านะแน่นอน ครับทางนี้เนาะ นี่เอ่อนี่ไอ้
ในอุโบสถ เก่า และพระเจดีย์ เจดีย์หลวง ตำนานกล่าวว่าพระเจ้าประเสนพระเจ้าแสนไม่ใช่ตำนานกล่าวว่าพระเจ้าแสนภูโปรดให้สร้างวัดเจดีย์หลวงขึ้นในปีพศหนึ่งแปดสามสี่ หลังจากทรงสร้างกำแพงเมืองเชียงแสนแล้วสามปี เป็นวัดแบบล้านนา สิงห์หน้าวัดเจดีย์หลวง วัดเก่า วัดเจดีย์หลวง วัดเจดีย์หลวง ตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย เทพนม แนวกำแพงเมืองเก่า และรถแจ๊สสีขาวของไอ้กวนของเรา ลานพ่อขุน พญาเมงลาย ยามค่ำคืนที่ เชียงราย พ่อขุนพญาเมงราย ของเชียงราย มาไหว้ พ่อขุนเม็งรายมหาราช ภายในลานพ่อขุนพญามังราย ยังมีผู้คนมากราบไหว้บูชากันมหาศาล